สวัสดีค่ะ เจอกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ 3 เรื่องเวลาค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาค่ะ การเปรียบเทียบคือการนำเอาจำนวน2จำนวนมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้รู้ว่าจำนวนนั้นมีค่าเท่ากัน มากกว่า หรือน้อยกว่านั่นเองค่ะ ขุนเดินทางไปบ้านยาย ใช้เวลา 5 ชั่วโมง 39 นาที ใบบัวเดินทางไปบ้านปู่ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 58 นาที ใครใช้เวลาเดินทางมากกว่ากันคะเด็กๆ ให้เด็กๆดูที่จำนวนชั่วโมงนะคะ ขุนใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมง ใบบัวใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมง ระยะเวลา 5 ชั่วโมง จะมากกว่าหรือน้อยกว่า 3 ชั่วโมงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ 5 ชั่วโมงต้องมากกว่า 3 ชั่วโมง ดังนั้นแล้ว คุณใช้เวลาเดินทางมากกว่าใบบัวค่ะ ออมสินเดินทางไปเที่ยวใช้เวลา 3 ชั่วโมง 8 นาที ออมสินช่วยแม่ทำงานบ้านใช้เวลา 3 ชั่วโมง 56 นาที ออมสินใช้เวลาเดินทางไปเที่ยวมากกว่าหรือน้อยกว่าช่วยแม่ทำงานบ้านคะ ให้เด็กๆสังเกตระยะเวลาทั้ง2กิจกรรมนะคะ จะเป็นเวลา 3 ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากัน เราเอาจำนวนนาทีมาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ระยะเวลาที่ออมสินเดินทางไปเที่ยว 8 นาที กับระยะเวลาที่ช่วยแม่ทำงานบ้าน 56 นาที ระยะเวลา 8 นาที มากกว่าหรือน้อยกว่า 56 นาทีคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ 8 นาทีต้องน้อยกว่า 56 นาที ดังนั้นแล้ว ออมสินใช้เวลาเดินทางไปเที่ยว น้อยกว่าช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ การเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากัน จำนวนชั่วโมงมากกว่า ระยะเวลานั้นจะมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ออมสินอ่านหนังสือใช้เวลา 2 ชั่วโมง 15 นาที ต้นกล้าอ่านหนังสือใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ออมสินอ่านหนังสือเป็นเวลา 2 ชั่วโมง และต้นกล้าอ่านหนังสือใช้เวลา 1 ชั่วโมง ระยะเวลา 2 ชั่วโมง มากกว่าหรือน้อยกว่าระยะเวลา 1 ชั่วโมงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ 2 ชั่วโมงมากกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นแล้วออมสินใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าต้นกล้าค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ขุนใช้เวลานอน 7 ชั่วโมง 49 นาที ใบบัวใช้เวลานอน 8 ชั่วโมง 34 นาที เด็กๆดูที่จำนวนชั่วโมงนะคะ ขุนใช้ระยะเวลา 7 ชั่วโมง กับใบบัวใช้ระยะเวลา 8 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงมากกว่าหรือน้อยกว่า 8 ชั่วโมงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ 7 ชั่วโมงต้องน้อยกว่า 8 ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นแล้วขุนใช้เวลานอนน้อยกว่าใบบัว แล้วถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากันล่ะคะเด็กๆ ให้เราไปเปรียบเทียบที่จำนวนนาที ถ้าจำนวนนาทีมากกว่า ระยะเวลานั้นจะมากกว่าค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ขุนเล่นโทรศัพท์ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 9 นาที ใบบัวเล่นโทรศัพท์ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาที ให้เด็กๆสังเกตที่ระยะเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงเท่ากันทั้ง 2 กิจกรรม ให้เรานำระยะเวลาที่เป็นนาทีมาเปรียบเทียบกัน โดยขุนเล่นโทรศัพท์ระยะเวลา 9 นาที กับใบบัวเล่นโทรศัพท์ระยะเวลา 45 นาที 9 นาทีต้องน้อยกว่า 45 นาทีใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วขุนใช้เวลาเล่นโทรศัพท์น้อยกว่าใบบัวค่ะ ตัวอย่างต่อไป ออมสินทำการบ้านใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ใบบัวทำการบ้านใช้เวลา 1 ชั่วโมง 5 นาที เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ถ้าจำนวนชั่วโมงทั้ง2กิจกรรมเท่ากัน ให้เรานำนาทีมาเปรียบเทียบกัน จากระยะเวลา 30 นาที เปรียบเทียบกับระยะเวลา 5 นาที 30 นาทีมากกว่าหรือน้อยกว่า 5 นาทีคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ระยะเวลา 30 นาทีต้องมากกว่าระยะเวลา 5 นาทีค่ะ ดังนั้นแล้วออมสินใช้เวลาทำการบ้านมากกว่าใบบัว สรุปความรู้อีกครั้งนะคะ ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากัน ให้เด็กๆนำจำนวนชั่วโมงนั้นเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากัน ให้เด็กๆนำระยะเวลานาทีมาเปรียบเทียบกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแบบฝึกหัดในหน้า 79 2 ข้อค่ะ ก่อนอื่นเราไปอ่านคำชี้แจงหรือคำสั่งกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่ 1 1 ชั่วโมง 30 นาที มากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ชั่วโมง 40 นาที เด็กๆดูที่จำนวนชั่วโมงที่คุณครูขีดเส้นสีแดงนะคะ ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากัน เราจะไม่เปรียบเทียบจำนวนชั่วโมง แต่เราจะไปเปรียบเทียบที่ระยะเวลานาทีค่ะ 30 นาทีมากกว่าหรือน้อยกว่า 40 นาทีคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ 30 นาทีต้องน้อยกว่า 40 นาทีค่ะ เราไปดูข้อ 2 กันนะคะ 2 ชั่วโมง 15 นาที มากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ชั่วโมง 30 นาที ให้เด็กๆดูที่จำนวนชั่วโมงนะคะ ที่คุณครูขีดเส้นสีแดง ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากัน ให้เรานำจำนวนชั่วโมงเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ 2 ชั่วโมงมากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ชั่วโมงคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 2 ชั่วโมงต้องมากกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ เราลองทำตัวอย่างกันแล้ว ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า 79 และ 80 ค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ